ในช่วงที่ลูกหลานของเราเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นเยาวชนเนี่ยให้เป็นหลักคิดของพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ว่า จะให้เห็นสิ่งใดดูสิ่งใดก็ หาแต่สิ่งที่ ดีๆงามๆเป็นตัวอย่างได้ ทำให้เกิดความสบายใจให้ลูกหลานได้ดู ภาษาพระเรียกว่าให้เป็นทัศนานุตริยะให้ดูแล้ว มีความอัศจรรย์ใจเกิดศรัทธาเลื่อมใสชื่นชมยินดี จะให้ฟังสิ่งใดก็ หาสิ่งที่เป็นสุจริตเป็นความดีงามเป็นคำชมเชยเป็นคำให้กำลังใจ เป็นคำแนะนำ ให้ลูกหลานของเรา มีความรู้สึกดีงามซึมซับ เอาแบบอย่าง พูดจาไพเราะเป็นสุจริต เป็นอาหารใจที่ดีงาม รวมทั้งเรื่องอื่นๆ ช่วย กันดูแลอย่าได้ ถือสาเรื่อง เล็กๆน้อยๆที่ ลูกหลานของเรา ดีบ้างไม่ดีบ้างอันนั้นเป็นลักษณะนิสัยธรรมชาติของเด็ก แต่ให้เรามีความอดทน อย่าได้เบื่อหน่ายในการที่ จะให้คำแนะนำ สั่งสอน หรือเป็นแบบอย่างหรือช่วย อุดหนุนเกื้อกูลช่วยอุปถัมภ์บำรุงอย่างเช่นมาช่วยดูแลโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของมจรนี้ ให้ มีกำลังทำกิจกรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นหูเป็นตา ช่วยพ่อแม่ผู้ปกครอง อบรมกล่อมเกลา ด้านความรู้บ้างด้านความประพฤติบ้าง แล้วก็ชื่นชมยินดีนะทางโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย ทางท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ มีจิตอาสามีความอดทน เอาใจใส่ดูแล อย่างเช่นพระครูวินัยธรทวชัยถาวรธรรมโมเนี่ย ไม่เห็นว่ามีความอุดหงุดหงิดไม่พอใจกับ กิริยามารยาทอาการของเด็กลูกหลาน อันนี้เกิดจาก จิตเมตตาทำให้มีความอดทน ไม่เหนื่อยหน่าย หลายท่านโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ก็มีลักษณะนิสัยอย่างนี้แหละ ช่วยดูแลมาตั้งแต่สมัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระได้ ก่อตั้งโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์มา รุ่นแล้วรุ่นเล่า แล้วก็เป็นบุญของมหาจุฬาเป็นบุญของพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลาย ที่ เจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ ของโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย มีลักษณะนิสัย มีเมตตามีความอดทนอยู่กับลูกหลานได้ ทุกยุคทุกสมัยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เป็นบุญเป็นกุศล ก็ทำหน้าที่เป็นหลัก ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นกองหนุนมาให้กำลังใจท่าน เราได้อาคารสถานที่ที่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ มาช่วยกันดู บริเวณโดยรอบบ้างการจัดกิจกรรมบ้าง เรื่องข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคตามฐานะของเราอย่าให้เดือดร้อน คนละเล็กคนละน้อย และที่สำคัญก็คือมาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานของเรานี่แหละมาเรียน เรียนวิชานั้นก็ เป็นส่วนหนึ่งละแต่ว่าที่สำคัญก็คือให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วก็ให้พระท่านฝึกลักษณะนิสัย ให้มีระเบียบวินัย เป็นคนมีระเบียบวินัยช่วยเหลือตัวเองได้ทำโน่นทำนี่ได้ จะได้มีความเข้มแข็งเมื่อเติบใหญ่ไปภายหน้าในอนาคต และที่สำคัญบางทีวัน ในช่วง บางช่วงบางเวลาวันหยุดพ่อแม่มีกิจธุระมีภาระที่จะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทางครูบาอาจารย์ของผอมจรก็จะได้ช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือนั้นในการดูแลลูกหลานเนี่ย วันนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยวัตถุประสงค์ด้วย ฐานะเป็นลูกเป็นหลานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า วันนี้วัน ตรงกับวันสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พวกเราลูกหลาน เยาวชน มาบรรพชาเป็นสามเณรมาบวชเป็นศีลจาริณี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ ในฐานะเป็นลูกเป็นหลานท่านเลี้ยง มาแล้วเลี้ยงท่านตอบไม่ต้องหาข้าวปลาอาหาร วัดเครื่อง อุปโภคบริโภคไปถวายท่านนะ เราทำหน้าที่เป็นลูกหลานที่ดีเนี่ย เป็นการเลี้ยงอาหารใจ มีประโยชน์ดีพอๆกับอาหารกายนั่นแหละ อย่างพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย เราเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องไปแสวงหาอาหารที่ไหนจะมา ให้ท่านกินให้ท่านรับประทานให้ท่านดื่ม แต่เราเป็นลูกเป็นหลานที่ดีเนี่ยพ่อแม่สบายอกสบายใจให้อาหารใจแก่พ่อแม่ ให้อาหารใจแก่ถวายอาหารใจแก่พระองค์ท่าน เป็นเด็กเป็นเล็กทำหน้าที่การงานอะไรได้ไม่มากแล้วไม่ต้องไปช่วยเหลือหน้าที่การงานของพ่อแม่ผู้ปกครองของพระเจ้าอยู่หัวอะไร แต่ทำหน้าที่ของเราให้ดีเรียนหนังสือ อย่าได้เกียจคร้านในการเรียนหนังสือนะลูกหลานนะ เรียนอะไรเรียนไป วิชาความรู้ ทำหน้าที่ของเราไม่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองให้ไม่ให้พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงหนักใจเนี่ย ก็ถือว่าได้ช่วยทำหน้าที่การงานให้ท่านแล้ว ก็คือไม่สร้างภาระ ไม่ทำตัวเป็นปัญหา ให้ท่านหนักใจอันนี้ก็ถือว่า ช่วยท่านทำการงานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ทำบุญใหญ่กุศลใหญ่นะลูกหลานให้ให้ตั้งใจ บวชกี่วันกี่วันก็ไม่เป็นไรละตั้งตั้งใจ บวชทุกปี ห่มผ้าเหลืองอยู่ใกล้ ชิดพระรัตนตรัย ผ้าเหลืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นธงชัย ของพระอริยะ เอาไปห่มที่ไหนเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ทำให้ที่นั่นให้สิ่งนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้น เป็นสัญลักษณ์ ของความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำคุณงามความดี พระพี่เลี้ยงก็จะได้อบรมสั่งสอนให้ทำกิจกรรมฝึกฝนอบรมตัวเอง เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะลูกหลานทุกท่านขออนุโมทนาบุญกับ พ่อแม่ผู้ปกครอง ทุกทุกท่านนะมาร่วมกันช่วยกันดูแลให้เกิดความดีงามใน ในบ้านเมืองของเรา ในท้ายที่สุดนี้ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชานุภาพของพระรัตนตรัย บุญกุศล ของพวกเราทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงประมวลกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยเสริมสวมสึงให้ พวกเราท่านทุกคนได้มีกำลังกายกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งกล้าแกร่งมีความสามารถมีสติสัมปชัญญะเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เพียงฝ่ายเดียว มีความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยนำพารักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ได้ ส่ง สร้างสรรค์ได้ส่ง สร้างขึ้นมาเป็นมรดกตกทอดมาให้เรา อันหนึ่งนั้นขอเราทุกท่านได้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าใน การศึกษาเล่าเรียนงอกงานในร่วมธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนทุกที่ภาราตรีการเทิน